กวาดิโอล่าหักหน้าเขาต่อหน้าทุกคน เขาปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตเพื่อจะได้ล้างแค้นเป๊ปเมื่อเป๊ปรับงานคุมทีมบาร์เซโลนาสิ่งแรกที่เขาทำคือการเขี่ยทิ้งสามประสานอย่างเดโก้ โรนัลดินโญ่และเอโต้พร้อมบอกเอโต้ให้เขามอบเบอร์เก้าให้กับเทรี่อองรีซะเขาเสียใจเป็นอย่างมากก่อนที่ข่าวใหญ่จะมาถึงทีมจากอุซเบย์เสนอสัญญา ยี่สิบหก ล้านยูโรสำหรับเวลาเพียง หก เดือนเท่านั้นกวาดิโอล่าบอกให้เขารับข้อเสนอนี้เพราะเอโต้จะไม่มีโอกาสในทีมของเขาแต่เอโต้ปฏิเสธมันและอยู่ต่อกับบาร์ซ่าเขาทำ สามสิบหก ประตูหนึ่งในนั้นคือประตูในนัดชิง ยู ซี แอล และพาบาร์ซ่าคว้า หก แชมป์เป็นปีประวัติศาสตร์แต่ถึงอย่างนั้นกวาดิโอล่าก็ผลักไสเขาออกไปในการสลับตัวกับสลาตันอิบราฮิโมวิชหนึ่งปีต่อมาเอโต้ก็ได้ล้างแค้นเขาส่งบาร์เซโลนากลับบ้านในรอบรอง ยู ซี แอล ก่อนพาอินเตอร์คว้าแชมป์กลายเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์สองปีติด